ผมบอกข้างนั้นเนาะ สามตัว ทอดกรอบครับ โอ้โห มาเยอะเลยครับ ปลานาเขาครับ
ครับ
โอ้เยอะเลยครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตามล่า ปลากระบอกนะครับชวนไปหาปลาที่อ่างห้วยยางนะครับผมเมื่อกี้ก็ ไปถอยลอกเบ็ดมาสองคันครับกับ สายไพลิน อันนี้ก็คันเก่าอยู่ที่บ้านนะครับแต่ลอกไม่เสียแล้ว ก็ไปหาซื้อมาใหม่นะครับ ใช้ มสามสามครับลุงตู่ <laughs> แล้วก็ เหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งสายแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ อ่างห้วยยางครับผม อันนี้เราก็เตรียมพร้อมนะครับ เบ็ด
Okay.
ช่าง เป๋าอ่าลุยเลยครับผม ครับนี่เราก็จะเดินทางไปขึ้นไม้ครับผมสันเขื่อนอ่างน้ำยางนะครับตอนนี้ทางขึ้นก็ จะลำบากนิดหน่อยครับ ก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ก็จะมี อ่าเขามาทำ ฝายเขื่อนนะครับ หันเสริมหันเขื่อนนะครับอ่างน้ำยางนะครับ ก็ เพิ่มเติมว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับก็เอาดินจากในอ่างมา นะครับผม ถึงแล้ว นะครับ นู่นนะครับแมคโครที่ขุดนะครับผม น้ำก็มีมาเยอะอยู่นะครับ แต่ไม้เราอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับผม <laughs> จำเบ็ดมาจำเบ็ด ก็เขาจะมีประมูลนะผมก็คันละยี่สิบบาทนะครับ ใครว่างก็เชิญได้นะครับ ทิวนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอารถจอดไปแถวนี้อันนี้ก็คน ที่อื่นก็มาเยอะอยู่นะครับผม ใครชอบกีฬาตกปลาก็เชิญได้นะครับที่อ่างห้วยยางครับผมสันติสุขนะครับจังหวัดน่านครับผม เราก็ถึงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงไปข้างล่างนะครับ เดินไปเดิน โอ้โหคนมาเยอะเลย อันนี้คือ กินเก่าผมตรงนั้น เดี๋ยวจะมาลองสูตรใหม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาดูครับว่าใครจะได้ปลาใหญ่นะครับ โอ้มีผู้หญิงก็มีนะครับ ได้หลายเหรอ <laughs> อันนี้เจ้าของอ่าง นะครับผลงานครับ ได้เยอะอยู่ ปลากระบอกนะครับ นี่เซียนผู้หญิง <laughs> พระทาพระทา ครับ ส่วนมากก็จะตกทุ่นกันนะครับ <laughs> ครับเบ็ดมาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเบ็ดก่อนนะครับ
Okay.
รอแป๊บครับผม อ่าตอนนี้ก็เตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มากับเซียนเบลนะครับผม ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ <laughs> ฮะ ได้เลย อันนี้จะคันหนึ่งก็ตกไกลนะครับปลาใหญ่นะครับ อีกคันก็เอาปลากระบอกนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับผม ตอนนี้ผมเราก็ยังไม่ได้ครับดูผลงานคนข้างๆก่อนนะครับ โอ้ได้หลายเนาะ กระบอกข้างนั้นเนาะ กระบอกข้างนั้นนะครับ อันนี้มาลงบ้านไหนนะครับ
มันนะครับ
อ๋อ มาไกลเลย โอ้ได้แล้วครับ นี่ ยอด โอ้ผมเงียบกิ๊บครับผม <laughs> โอ้ได้แล้วครับ สามตัว <laughs> ยอด นี่ก็อาจารย์เตอร์ ได้เหรอ โชว์ผลงานหน่อยครับ
ปลานิดน้อยครับ เฮ้ยทอดกรอบครับทอดกรอบครับ
เนี่ยได้หน่อยดู
พวกแม่ปีแม่แม่
ดูจานแม็กหน่อย นี่มันเป็นโคเนี่ย น้ำตื้น นี่กะ โอ้ได้หลายวัน
กินเบ็ดแปดฟุตนะ
<laughs> ให้โชว์ผลงานหน่อยครับ
อ่าหลายอ่ะ
โอ้โห เยอะเลยครับ ครับ ขายทุกวันเลยครับเนี่ย
มาสิบโมง
<laughs>
กับเบ็ดนี่
วิวสวยมากครับ
อะไรก็พูด
เอ๊ะกำลังหาได้มาแล้วเดียว
มามากี่โมงมัน
ฮะ เออ เจ้าหน้าคุณ
พูดคนหลายปลาน้อยแล้ว
ปลาใหญ่ไม่เห็นมีครับ
กูเด้อปลาใหญ่
โอ้นี่ปลาใหญ่แล้วเนาะ
อืม
คือปลายังบอกง่ายนะนี่
เด้อพุ่นเด้อปลาปลาใหญ่
บอกใหญ่ครับ ปลา
พุ่นเด้อปลาน้อย
ปลาจีนอะไรก็ไม่ได้ครับ
ง่ายหนีหมดแล้ว
มีมีมีแค่ปลากระบอก
โอ้ เอาละเอาละเอาละพุ่นเอาละ
เราก็ได้แล้วครับ อันนี้ก็เรียกว่าเบ็ดพวงครับ
Okay.
ต้องเบ็ดอย่างนี้นะครับ เอาเป็นตะกร้ออย่างนี้ ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเป็นหน้าดินฮะถ้าเป็นทุ่นก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย น้าเขาให้มาฟรีนะครับ ปลาน้าเขา โอ้ได้เยอะเลยครับ เขาบอกล้วนๆนะครับ อ่าครับดูปลาน้าเขาครับ
ครับ
โอ้เยอะเลยครับ นี่ เซียนบ้านต้นพึ่ง <laughs> กลับแล้วนะครับ เราเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะกลับแล้วนะครับ
Okay.
ไปเราจะไปลาบกัน มา เซียนเบลจะกลับแล้วนะครับโชว์ปลาหน่อยครับ
มาซื้อ
<laughs> โชว์ปลาหน่อย อันนี้ไม่ได้ตกได้ครับซื้อเอาครับ <laughs> ตลอดนะครับไปไหนก็ซื้อ <laughs> ซื้ออย่างเดียว
อ่าจะไป
ครับเดี๋ยวเราก็จะลากันไปด้วยวิวสวยๆนะครับผม เดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ด นะครับเดินทางกลับกทมแล้วนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับใครจะมาตกก็ได้นะครับผมอ่างห้วยยางครับผมอ่าคันละยี่สิบบาทนะครับ เชิญได้นะครับผม ครับบ๊ายบาย
ดูว่า